นี้เราจะมารีวิวนะคะ ตะข่ายค่ะ กันนก ล้อมคอกสัตว์ค่ะ กันไก่ค่ะ กัน ล้อมรั้วค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรานี่ค่ะ เราได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นแบบผ้าม่านค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่องตาค่ะ ว่าช่องตาเนี่ยของตาข่ายเป็นแบบไหน นี่นะคะ ตาข่ายจะเป็นขนาดตา 3 เซนคูณ 3 เซนค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีความเหนียวค่ะ ได้เส้นใหญ่ค่ะ นี่นะคะทำการดึงนะคะ ไม่มีหลุดค่ะ ลูกค้าสามารถนำไปตัดได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะ ว่าความสูงและความยาวของตาข่ายเนี่ยขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ยาวมากๆเลยค่ะ ยาวมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือการที่เราขึงเชือกบนล่างค่ะ เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้เก็บเหมือนเดิมค่ะ ถ้ากรณีที่ไม่อยากจะกั้นนะคะ เราแค่ดันกลับค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ตัวนี้สินค้าพร้อมส่งนะคะ